อย่างงอแขนงออย่างงอเวลาตีอย่าอย่ากระดกเวลาตีอย่ากระดกขึ้น ขึ้นตรงๆย่อย่อเข่าหน่อย ทุกคนทำได้ไหม ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่วันนี้ต้องได้ให้สิบทีติดต่อกันเลยนะ อ่าวันนี้เอาลูกบอลคนละลูกเลยนะ ไม่ได้ต้องฝึก ใช่ไหมต้องฝึก
ผมชื่อ จรรยาแก้วบุญเรืองนะครับ อายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ แล้วก็ความพิการ เป็นระดับ ที เจ็ด นะครับ ที เจ็ด นะครับ ที่ ที เจ็ด ก็คือพาราพีเจียนะครับ ก็คือพิการครึ่งท่อนนะครับ ท่อนล่างนะครับ ท่อนล่างไปไม่รู้สึกนะครับ ตั้งแต่ใต้สะดือลงไปนะครับ ครับ อืม ทีแรกก็ใจหายนะครับ ใจหาย เพราะว่า เอ๊ะ เราจะกลับไปเดินได้ไหมนะครับ เพราะว่า ก็เลยรักษาตัวที่นั่นก็บอกเลยขอโอกาสถามหมอเลย ถามหมอเลยบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ครับ มัน มันขยับไม่ได้แบบนี้ มันมีโอกาสไหม โอกาสที่จะกลับมา กลับมาเดินได้ไหมนะครับ หมอก็บอกว่า โอกาส ห้าสิบห้าสิบ ทีแรกก็นะ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ เผื่อให้เรา เรามีกำลังใจนะครับ เอ่อ ผมสอนเกี่ยวกับวิชาพละศึกษาสุขศึกษาครับผมเป็นหลักนะครับ ในเมื่อเท้าเราไปไม่ได้ เราก็ยังมีเครื่องอุปกรณ์ที่จะพาเราไปนะครับ พาเราไปนะ ดังนั้นเราต้องฝึกตัวเอง พอดีก็ทางองค์กรนะครับ ทางองค์กรเขาก็ ทางองค์กรครู ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนแล้วก็ที่ทางอำเภอนะครับ เขาก็ ช่วยกันนะ ช่วยกันนะ เพราะว่าเห็นใจกันนะครับ เพราะเรื่องการเจ็บป่วยเป็นเรื่อง ปกติธรรมดานะครับ ก็ ดูแลกันนะครับ ดูแล ดูแลนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ เวลาไปสอน ก็ลอง พอดีมัน จะไป ไป ไปก่อนนะละ ก่อนหลังจากมันอาการมันยังไม่ค่อยดี ไปแล้วผอ.บอกว่ายัง ยัง ยังไม่ต้องมา รอให้มัน อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง ไม่ต้องใจร้อนนะครับ เพราะว่า ท่านผอ.ก็เห็นใจนะครับ แล้วพวกครูนั้นก็ช่วยกัน ช่วยเป็นคาบสอนอะไรต่างๆ เขาก็ช่วยกันสอนนะครับ
ครับผม ชื่อนายไหวนะครับ บุญมาเครือครับ ตำแหน่งก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงอินตานะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาของ คุณครูจรรยานะครับ แก้วบุญเรือง โอกาสนะครับเนาะโอกาสแล้วก็หาหาจุดจุดเด่นจุดที่เขา เขา ทำได้นะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ แต่เราก็คงจะปรับเปลี่ยนวิธีการกระบวนการทำงานนะครับ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ ทั้งสองฝ่ายอย่างของครูจรรยานี่ประโยชน์ของผู้เรียน แล้วก็ ทั้งของตัวท่านด้วยนะครับ แล้วก็คือต้อง ต้องเอื้อกันนะเอื้อแล้วครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจนะให้กำลังใจผู้ป่วยด้วยที่จะมีกำลังใจในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง นะครับ ในอนาคตต่อไป
ครับอยากฝาก พวกเรานะครับ ที่มีอาการเจ็บป่วยแบบนี้นะครับอย่าไปโทษโชคชะตา อย่าไปโทษวิบากกรรมนะครับ นะครับเราต้องมองมองว่า สิ่งพวกนี้ ไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นสิ่งที่สร้างความเข้มแข็งให้กับเราครับถึงเราเป็นแบบนี้ แต่ ถ้ากลับต้องกลับไปดูคนที่แย่กว่าเรา เขายังสู้ แล้วเราขนาดนี้เราต้องสู้กว่าเขามากกว่าเขานะครับ แล้วก็ช่วยประคับประคองกันนะครับประคับประคอง นะครับอย่าหนีปัญหานะครับเราต้องแก้ปัญหา แก้ปัญหา อยากให้ทุกคนสู้นะครับสู้
ถามว่าเหนื่อย เหนื่อยอยู่ <laughs> แต่ในความเหนื่อยก็มีความสุขนะเจ้า เราสุข เราสุขที่เราได้ยะ เราเต็มใจเนาะ อ่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขนี่นะคะเนาะ
ขอขอบคุณทั้งอาจารย์แม่นะครับเนาะที่ให้โอกาสนะครับให้โอกาส หรือว่ามอบชีวิตใหม่ให้นะครับเนาะ ครับ
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะคะขอบคุณ
ครับผม ครับ ครับ ครับ